ก่อนไปดูมังงะ ดูโฆษณาให้เขาก่อนได้ไหมอ่ะ เขาจะได้มีกำลังใจในการอ่านมังงะต่อนะ ขอบคุณจ้า ผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับตอนที่ 177 ไปซะ เด็กอมมืออย่างเธอจะมาเล่นตลกอะไรกัน เห็นประกาศจากหนังสือพิมพ์แล้ว จะมาหลอกเอาเงินใช่ไหมล่ะ จะไปเองดีๆหรือจะให้ฉันไล่ตี ฤดูใบไม้ผลิของทุกๆปี คุณมีอาการปวดหัวใช่ไหมคะ ถ้าอาการรุนแรงขึ้น คุณป้าจะมีอาการท้องเสีย เล็บมือเล็บเท้าก็ดำซะด้วย อะไรกัน เธอรู้อาการฉันได้ไง ตอนนี้ให้พวกเราเข้าไปได้หรือยังคะ หมอวิเศษเชิญดื่มชาก่อนค่ะ ฉันมีตาหามีแววไหม ได้โปรดยกโทษที่ฉันล่วงเกินคุณหนูด้วยนะคะ คุณป้ากังวลเกินไปแล้วค่ะ คุณบอกได้ไหมคะว่าอาการป่วยนี้ต้องรักษายังไง มารบกวนฉันมาหลายปีแล้วค่ะ มันเป็นเชื้อโรคแอบแฝงอย่างหนึ่งค่ะ จะหายภายในเวลา 6 เดือน อาการป่วยของคุณเจ้าของบ้านนะคะ ต้องรีบรักษาเลยนะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ฉันสับสนงงไปหมดแล้ว เชิญทั้งสองตามฉันมาทางนี้ค่ะ คุณท่านคะ คุณหญิงคะ มีหมอวิเศษมาดูอาการค่ะ ร้านขายเครื่องประดับ คุณท่านเจ้า เข้ามาสิ คุณหญิงเจ้า สวัสดีค่ะ คุณหญิงเจ้า คุณท่านชาคุณท่านเจ้า หนูคนนี้นี่นะเป็นหมอ เรียนคุณหญิงดิฉันได้แล้วค่ะหมอ หมอคนนี้วิเศษมากเลยล่ะ มองแค่แวบเดียวก็ดูอาการเรื้อรังของดิฉันออก เธอนามสกุลอะไร อาจารย์ของเธอคือใคร ฉันแซ่กู้ อาจารย์ของฉันเคยเป็นหมออยู่ที่ชนบทค่ะ ไม่ได้มีชื่อเสียงเรื่องลือนามอะไร คุณหญิงคะในเมื่อประกาศตามหาหมอรักษาอาการป่วยรุนแรงของคุณท่าน คุณลองให้ฉันรักษาดูไหมคะ ยังไงก็มาแล้ว ลองดูสักหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอก คุณท่าน หากว่าเป็นนักต้มตุ๋นจริง จะเอาคนที่น่าเชื่อถือกว่านี้มาก็ได้นะ ลองให้หมอเด็กนี่รักษาฉันดูเถอะ คุณท่านคะ คุณหญิงคะ ความเชื่อใจของคนไข้มีผลเป็นสิ่งสำคัญที่สุด รักษาเสร็จเมื่อไหร่ค่อยตัดสินใจว่าจะเชื่อฉันดีไหม ให้ฉันรักษาก่อน ถ้าฉันพูดไม่ถูกแล้วก็ ฉันก็ไม่ใช่หมอค่ะ คุณค่อยไปไล่ฉันออกไปก็ยังไม่สายนะคะ คุณพูดมีเหตุผล งั้นรบกวนด้วยครับ ที่พจรของคุณมีความฝืดเคือง มันเกิดขึ้นเมื่อความเย็นสัมผัสต่ออุณหภูมิร่างกายของคุณ ช่วงมันเริ่มที่ฤดูใบไม้ผลิร่างกายไวต่ออากาศเย็น คุณต้องใส่ใจเรื่องนี้ให้มากนะคะ หลังจากไข้ขึ้นแล้ว ไม่ต้องทานยาตอนนั้น คุณนึกถึงอาการป่วยของคุณก็เริ่มดีขึ้นแล้ว แต่หลังจากนั้นก็เริ่มถ่ายท้องลำบากขึ้น โดยเฉพาะปลายฤดูใบไม้ผลิอาการเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่ไม่สามารถถ่ายท้องหนักได้ แม้แต่ปัสสาวะก็ยังไม่ค่อยมี เนื่องจากปัญหานี้ทำให้ชีวิตคู่ไม่ไปถึงไหน โรคนี้ยังคงอยู่จนถึงปัจจุบัน ป่วยมาสัก 3-4 เดือนแล้วใช่ไหมล่ะคะ ทั้งหมด นี่เธอพูดถึงทั้งหมดเลยนี่นะ นี่คงเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณหมดทางเลือก จึงต้องประกาศลงหนังสือพิมพ์ อาการป่วยของคุณประสบกับปัญหาครั้งใหม่อีกแล้วสินะคะ นั่นคือตอนนี้คุณขอให้หมอฝรั่งช่วยนำน้ำเกลือ นั่นทำให้รู้สึกเจ็บปวดมากกว่าเดิม แต่ถ้าหากเป็นหมอจีนทานยาไปเท่าไหร่ ก็สำรอกออกมาทั้งนั้น ฉันไม่มีความรู้เรื่องหมอยาฝรั่งหรอกนะคะ แต่ถ้าเป็นยาจีนเคยใช้อยู่บ้าง ควรเป็นเฉิงฉี่ซุปค่ะ เสียดายที่ฤทธิ์ไม่แรงพอ คุณหนูพูดน่ะไม่ผิดเลย เราลงประกาศหนังสือพิมพ์เพราะอยากได้อาหารและผลิตภัณฑ์ยา แต่ต่างก็ไม่ช่วยอะไร แต่พอได้น้ำเกลือแล้วก็ทำให้รู้สึกปวดมากขึ้น คุณบอกมาเถอะครับ ว่าต้องรักษาอาการนี้ยังไง คุณต้องทานซุปเสือขาวในปริมาณมากค่ะ ผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับ ตอนที่ 178 ต้มยาเสือขาวถูกบันทึกไว้ในบัณฑิตแพทย์ ในบทความเกี่ยวกับโรคไข้หวัด มีส่วนผสมคือ รากชะเอม 15 กรัม โสม 10 กรัม เหง้า 15 กรัม ฟองเต้าหู้ 50 กรัม ข้าวกล้องขัด 10 กรัม ต้องใช้ฟองเต้าหู้ในปริมาณมาก ซึ่งมันไล่ความร้อนออกจากร่างกายได้ดังนั้น ก่อนอื่นไล่ความร้อนออกจากร่างกายคุณเจ้าก่อน ต่อไปก็ต้องมีของเหลวในลำไส้ของคุณเจ้ามากขึ้น ทำให้คุณสามารถถ่ายอุจจาระได้คล่องขึ้น ส่วนประกอบของยานี้ ได้แก่ซุปเสือขาวเป็นตัวหลัก รากหญ้าสดเป็นตัวยารอง ยึดตามใบจ่ายยานี้ทานก่อน 3 ชุด กระเพาะอาหารของคุณยังอ่อนแอ ยา 2 ชุดแรกช่วยทำความสะอาดลำไส้ ถ้าสำรอกออกมาก็ไม่เกิดผลเสียอะไรค่ะ ดื่มยาจนถึงถ้วยที่ 3 จะรู้สึกอาการดีขึ้น ไม่น่าจะสำรอกแล้วล่ะค่ะ ฉันจะเขียนใบสั่งยาให้นะคะ เขียนใบสั่งยาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ อีกไม่กี่วันจะกลับมาดูอาการนะคะ คุณวางใจจัดยาให้คุณท่านเถอะค่ะ ลำบากคุณแล้วล่ะค่ะ นี่เงินมัดจำของคุณกู้นะคะ ฉันไม่รีบค่ะ ไว้ตอนมาเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งให้ก็ไม่สาย คุณป้าหวาง ส่งคุณกู้กลับหน่อยจ้ะ ได้ค่ะ คุณกู้คะอาการป่วยของฉัน อาการป่วยของคุณไม่รุนแรงอะไรเลยค่ะ ยารักษาก็ไม่ได้แพง แล้วค่ายามันเท่าไหร่ล่ะคะ ไม่เป็นไรค่ะ จากนี้ไปต้องดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะ อย่าทำงานหนักเกินไปล่ะ แล้วกลับกันเถอะ ฉันนี่มันโง่เขลาจริงๆ ความโง่มันบังตาไปหมดเลย ดูถูกคนแบบนี้ไปซะได้ ไม่คิดว่าผู้หญิงคนนี้ จะให้อภัยฉันและยังไม่ถือโทษโกรธด้วย ช่างงดงามทั้งภายนอกภายในจริงๆ พี่คะ เมื่อกี้เจ๋งมากเลยนะ คนรับใช้ไหว้พี่อย่างกับพี่เป็นรูปปั้นเลยอะเจ๋งอะไรกัน จริงสิคะพี่จะกลับเลยหรือเปล่า กว่าจะได้เจอพี่อีกก็ไม่รู้จะเมื่อไหร่อะคิดถึงพี่ขนาดนั้นเลยเหรอ งั้นช่วงนี้พี่มาหาเธออีกแน่ พี่เห็นพ่อแม่เธอยุ่งยุ่ง พี่อยู่บ้านก็รู้สึกเบื่อเบื่อจะออกมาช่วยทางนี้หน่อยก็คงจะดี ดีจังเลยค่ะ ดูเธอสิ <laughs> อันที่จริง แค่พูดชื่อโรคได้ถูกต้องยังไม่เพียงพอ แก่การได้รับความไว้วางใจจากตระกูลเจ้าเลยนะ ระหว่างวินิจฉัยอาการฉันจงใจให้พวกเขาเห็นปืนในกระเป๋าของฉัน พลังของปืนนี่ต่างหากที่ทำให้ฉันดูน่าเชื่อถือมากขึ้น สิ่งของของสิงไพ่สื่อนี่ใช้ได้ในบางโอกาสนะเนี่ย1 เดือนผ่านไป ภายในร้านยาตระกูลเหอ สมุนไพรเหล่านี้คัดเลือกมาอย่างดี พวกมันต้องขายได้ราคาสูงแน่ๆ ต่อไปฉันจะใช้วิธีนี้ด้วยเหมือนกัน พี่คะพวกเขามากันแล้วใครเหรอ คุณหมอกู้ พบจนได้นะครับ คุณเจ้าคุณหญิงเจ้า เราตั้งใจมาที่นี่เพื่อแสดงความขอบคุณครับ คุณเจ้าอาการดีขึ้นเยอะเลยนี่คะ แถมยังลุกขึ้นจากที่นอนได้แล้วด้วย ดูเหมือนฉันจะสั่งยาให้ได้ผลนะคะ ใช่แล้วค่ะ คุณท่านอาการดีขึ้นมาก มาช้อปปิ้งกับคุณหญิงจนได้พบกับคุณหนูเหอเข้าพอดี พอรู้ว่าคุณอยู่ที่นี่ด้วยก็เลยรีบมานะคะผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับ ตอนที่179หนูคิดจะกลับไปเยี่ยมคุณสักวันอยู่พอดีเลยค่ะ งั้นคุณเจ้าเข้ามาก่อนสิคะ หนูจะตรวจดูให้ ดีขึ้นไม่น้อยเลยนะคะเนี่ย ต่อไปลดปริมาณซุปขาวลงหน่อย แล้วพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ขอบคุณมากครับคุณหมอ นี่ค่ารักษาของคุณครับ ทำไมถึงเยอะแบบนี้ล่ะคะ ไม่ใช่300หยวนหรอ หนาเป็นปึกอย่างนี้อย่างน้อยก็ต้อง1,000หยวนแน่ๆ คุณพูดถึงความสัมพันธ์ของการเชื่อใจการรักษาของคนไข้ที่มีต่อแพทย์ไม่ใช่เหรอครับ คุณรักษาอาการป่วยของผมได้หายดีแล้ว ถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่จะผูกมิตร กับตระกูลเจ้าเถอะนะครับ คุณได้รักษาความเจ็บป่วยของผม นี่แค่ของขวัญสำหรับการเป็นเพื่อนกันครับ คุณหนูกู้อย่าปฏิเสธเลยนะครับ งั้นฉันไม่เกรงใจนะคะ ยกให้เชอรี่สักครึ่งหนึ่ง ครอบครัวของพวกเขาต้องการใช้เงินนี่นะ เอาล่ะ ตอนนี้ก็สายมากแล้ว งั้นไม่รบกวนดีกว่าครับ เอาเว้ยไปส่งแขกด้วยนะ ครับผม ไม่เป็นไรครับตามสบายเถอะ เรามอบค่าตอบแทนให้คุณหนูกู้ก็ไม่รบกวนอะไรแล้วครับ คุณหญิง ปืนที่อยู่ในมือของคุณหนูกู้ นี่ประเมินราคา ได้เท่ากับ รายได้ครึ่งปีของร้านประดับของเราเลยนี่นะ การแต่งกายของเธอ และยาที่เธอใช้ก็ต่างจากผู้อื่นด้วย อย่างที่ผมคาดเดาไว้ไม่ผิด เธอเป็นผู้หญิงของนายพลชั้นผู้ใหญ่ เรียนรู้หลักการการรักษา ต้องการทดสอบ การรักษาของตัวเองนี่เอง ถ้างั้นเธอเป็นหมอวิเศษจริงๆ รักษาคุณได้หายจากอาการป่วยนับว่าโชคดี ของเราแล้วนะคะคุณเจ้า สถานะอะไรก็ไม่สำคัญ โชคชะตาต่างหากแต่ที่สำคัญน่ะ กลับไปป่าวประกาศ บนหนังสือพิมพ์ซะนะ เป็นความคิดที่ดีนะคะ แถมยังช่วยชี้ทางผู้ป่วยคนอื่น แม้เพียงแต่ค่าตอบแทนบุญคุณ ยังสร้างกุศลได้อีกด้วย กลับบ้านไปแล้วฉันจะโทรบอกพี่สาวให้จัดการประกาศเลยค่ะ ไม่กี่วันต่อมาหนังสือพิมพ์ในเมืองก็เต็มไปด้วย โฆษณา ชื่อร้านตระกูลเหอ ครึ่งฉบับ ผู้คนทั่วเมืองก็ได้ทำการรักษาที่ร้านยา การงานก็เป็นไปได้ด้วยดี ร้านยาตระกูลเหอ ยามโพเพ เดี๋ยวจะพาเธอไปที่ที่หนึ่ง มีร้านอาหารเปิดใหม่น่ะ เป็นร้านอาหารฉบับของเมืองเย่เลยนะ ได้ยินว่าที่นั่นตกแต่งร้านได้อย่างกับพระราชวังเลยล่ะ แถมยังใช้เงินมหาศาล สร้าง บอลลูนที่หรูหราอลังการที่สุดในเมืองด้วยนะ ดีจังเลยเหนื่อยมาหลายวัน ฉันจะได้ถือโอกาสพัก เหนื่อยมาหลายวัน หลายวันวันนี้เธอไปทำอะไรมาหรอ ไม่โทรหาฉันบ้างเลยอะ หลายวันวันนี้ยุ่งยุ่งอยู่กับร้านยานะสิ แล้วยังช่วยรักษาผู้ป่วยอีก มันน่าสนุกขนาดนั้นเลยหรือไงอะคราวหน้าถ้ามีเรื่องสนุกแบบนี้พาฉันไปด้วยสิ ดวงจันทร์ช่างงามสดใส หงเหนียนผู้ปราดเปรื่อง เชื้อเชิญตงจุ้นลงมา นิทานและบทเพลงในสไตล์ซูโจวล่องลอยจากชนชั้นสูง เชยชมบุปผาอาบแสงจันทร์ ดอกไม้มีกลิ่นหอมหวน ดวงจันทร์มีแสงและเงา บทประพันธ์นิทานนี้ไพเราะเสนาะหูดีนี่ นั่นเป็นเพราะเขาเป็นผู้ชำนาญด้านศิลปะอันเลื่องชื่อของค่ายกวางวี่ยังไงล่ะคะ ดีใช่ไหมล่ะคะ ท่ามกลางแสงจันทร์ชื่นชมบุปผาแหงนมองดวงเดือนไม่เคลื่อนคลาย บุปผากลิ่นละทวยคลอเคล้าแสงเดือน บุปผาก่อเกิดฉาย พื้นดินเดือนแขส่องสว่างพนาภัย โอ้ นางบังอรสง่ากลางแสงจันทร์ เคลื่อนกายพลันถึงฟากฝั่งเคหสถานเอย คุณแม่คะ คุณพ่อคะ ไงชิงโจ มานั่งข้างๆแม่สิลูก ค่ะ ไหนห้องบำรุงที่คุณแม่ว่า ทำไมหนูไม่เห็นเลยล่ะ อยู่นั่นไง ค่อยๆไปดูแล้วกัน เดี๋ยวเราขอไปเต้นรำด้วยกันก่อนนะคะ คราวที่แล้วมีอีตาสิงไพ่สือ ก็ไม่สนุกนะสิครั้งนี้ คุณลุงเหยียนบังเอิญจังนะครับ ที่ทุกคนอยู่ที่นี่ด้วย เสียงนี้มันอีตาสิงไพ่สืออีกแล้วเหรอเนี่ย แหมวันนี้ได้ฟังสองคลิปเลยนะ น่าอิจฉาเชียว ใครอยากฟังอีกยกมือขึ้นสิคะ ถ้าพรุ่งนี้อยากฟังสองคลิปอีก แนะนำช่อง nidcha ให้หน่อยได้ไหมคะ จากปากเปล่าหรือไม่ก็กดแชร์ให้เพื่อนดูก็ได้ จะเป็นพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ส่วนพระเอกนางเอกก็กลับมาเจอกันอีกแล้ว งั้นก็สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ